มาเล่าสู่กันฟัง ตามประสาคนคุ้นเคย มาเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟัง
ที่ยืนอยู่นี้คือที่ แหลมพรหมเทพแหลมพรหมเทพนี่เป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญ ของจังหวัดภูเก็ต ทุกเย็นนะครับบริเวณที่แห่งนี้ก็จะมีบรรดานักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศมากมาย มารอดู พระอาทิตย์ตก ที่นี่จะมีศาล กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ มีศาลพระพรหมนะครับ แล้วก็เวลาเย็นอย่างนี้เนี่ยอย่างวันนี้เขาบอกว่าพระอาทิตย์จะตกเวลา 18:36 น.ก่อนจะถึงเวลาก็จะมีนักท่องเที่ยวพากันมา มากมายครับนนคณะลุงกับป้าไปรอดูอยู่ชั้นบนนน เป็นไง โอ้วันนี้ผมห้าวมากเดินไปจนสุดแหลมนะครับใช้เวลาเดิน ก็จะเป็นคนหนุ่มๆก็คงเดินสัก ครึ่งชั่วโมงแต่ผมเดินใช้เวลา น่าจะร่วม50 นาทีนี่ดูนะครับ บรรดานักท่องเที่ยวเยอะมาก พระอาทิตย์ก็พระอาทิตย์ดวงเดิมนั่นแหละครับแต่เขาบอกว่า ในภาคใต้นี่ จุดที่พระอาทิตย์ตกที่จะสวยที่สุดน่าจะเป็นที่นี่ครับที่แหลมพรหมเทพ ที่ตำบล ราวัย มาที่นี่ไม่ใช่ว่าจะได้ดูพระอาทิตย์ตก ทุกครั้งไปนะครับเพราะว่าบางทีมันเป็นเรื่องของ เมฆหมอก ใครที่มา ภูเก็ตนะครับ ผมว่าแทบจะไม่มีใครที่จะพลาดโอกาสที่จะมาที่แหลมพรหมเทพเพราะว่าไม่ว่าจะมาเวลาไหนก็สวย นะครับโดยเฉพาะถ้าเดินลงไปทางด้านปลายสุดแหลม ไปเดินมานะครับเหนื่อยมาก คนหนุ่มคนสาวก็อาจจะเดินไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่แต่คนสูงอายุก็จะเดินเหนื่อยหน่อย รอดูพระอาทิตย์ตกกันจะได้เห็นไหม น่าจะไม่ได้เห็นวันนี้ เพราะว่ามีเมฆด้วยนะครับ
ระยะไกล นั้นว่าใกล้แล้ว
ใครที่จะมาที่แหลมพรหมเทพเพื่อจะดูพระอาทิตย์ตกนะผมแนะนำนะ ให้มาถึงสักเวลาประมาณ5 โมงไม่ควรจะเกินนั้นมาก เพราะ หนึ่งที่จอดรถหายากมาก เพราะบนแหลมพรหมเทพนี้ต้องเดินขึ้นมานะครับ แล้วก็ควรจะมีอาจจะมีน้ำมีอะไรติดมา เพราะว่าระหว่างรออาจจะมีการหิวน้ำ และอย่าลืมนะครับเอาขวดเอาแก้วเอาอะไรขึ้นมาแล้วก็อย่าลืมเอาไปทิ้ง แต่บางคนก็จะโน่นแหละครับ เดินที่ปลายสุดแหลมนั่นนะครับ โน่น นะครับ ปลายแหลม เดินลัดเลาะไปตามแนวป่าโน่นนะครับแล้วท้ายที่สุดจะไปโผล่ตรงปลายแหลมตรงโน้น
เดินแล้วอย่ามาคาตรงบันไดเพราะบันไดคนต้องใช้
ภูเก็ตที่ได้ชื่อว่าไข่มุกแห่งอันดามัน มีที่ท่องเที่ยวเยอะมากครับ สักครู่หนึ่งก็จะมืดแล้วล่ะนะครับ
Those the rainbow clouds?
คงลาไปกับบรรยากาศสุดท้าย
The blue and I mean the blue and
ของแสงสุดท้ายที่แหลมพรหมเทพ
kind of gradient.
แล้วถ้า คนสูงวัย4 คน
The white up there is pretty too.
เดินทางผ่านตรงไหนที่มี ที่เที่ยวดีๆมีเรื่องราวน่าสนใจก็จะนำเสนอใหม่ขอบคุณที่ติดตามมาตั้งแต่จังหวัดระยองนะครับ ลาไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ